กรณีสินบนข้ามชาติซึ่งบริษัทโรลส์รอยซ์ผู้ผลิตเครื่องยนต์สำหรับอากาศยานรายใหญ่สัญชาติอังกฤษยอมรับว่าได้จ่ายสินบนให้หลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยโดยเฉพาะการบินไทยจำกัดเพื่อให้ได้ขายเครื่องยนต์ใน 3 ช่วงเวลาระหว่างปี 2534 ถึง 2548 เป็นเงิน 1,253 ล้านบาทและจ่ายสินบนให้บริษัทปตท.จำกัดและบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมหรือปตท.สผ.จำกัดรวม 393 ล้านบาทใน 6 โครงการระหว่างปี 2543 ถึง 2556 นั้น นายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ระบุว่าข้อมูลหลักฐานมีผู้ต้องสงสัยรับสินบนหลายคนทุกคนมีโอกาสเป็นไปได้คนละนิดคนละหน่อยยืนยันไม่ใช่ติดสินบนเฉพาะคนที่มีอำนาจสูงสุดเพียงคนเดียวแต่ต้องคาดเดาว่าคนมีอำนาจสูงสุดถ้าจะไปโต้แย้งเหตุผลของเสียงส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่ยากมากจึงต้องมีการติดสินบนกันมากพอสมควรเพื่อให้มั่นใจว่าจะผ่านการพิจารณาไปอย่างราบรื่น ส่วนวิธีการตรวจสอบก็จะดูจากรายชื่อตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำมาเรียงร้อยทั้ง 3 ช่วงเวลาเพราะเส้นทางกว่าจะมาถึงการอนุมัติทำสัญญาได้ต้องมีคนเสนอเรื่องคนกำหนดเงื่อนไขกำหนดสเปคคนที่มาคัดเลือกตัวเครื่องยนต์คนที่อนุมัติจนกระทั่งทำสัญญา ซึ่งทางสตง.ได้หลักฐานจากอังกฤษทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเพราะคนที่ตอบได้ชัดเจนที่สุดก็คือคนให้สินบนที่ทางอังกฤษมีการสืบสวนและตรวจสอบมาแล้วจึงเป็นหลักฐานที่เชื่อถือได้แน่นอนนอกจากนี้สตง.จะตามไปดูอีกว่าเรื่องการจัดซื้อในแต่ละครั้งมีการนำเข้าครม.หรือไม่และมีการเสนออะไรในครม.ชุดนั้นอย่างไรหากได้ข้อสรุปแล้วก็จะส่งให้ปปช.ตรวจสอบความร่ำรวยผิดปกติว่าในแต่ละช่วงนั้นคนเกี่ยวข้องมีทรัพย์สินอะไรเพิ่มขึ้นบ้างเช่นการไปซื้อที่แปลงใหญ่แม้ว่าผู้เกี่ยวข้องจะซื้อในนามบริษัทก็สามารถตรวจสอบได้ว่ามีที่มาของเงินมาจากแหล่งไหนจากบัญชีบริษัทหรือบัญชีส่วนตัวซึ่งมีวิธีการสืบสวนสอบสวนได้เช่นกัน ทีมข่าวลึกทันใจยังได้ตรวจสอบข้อมูลกับปปช.ระบุว่ากรณีสินบนการบินไทยนี้มีข้อมูลที่สามารถเชื่อมโยงว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมขณะนั้นมีการแก้ไขระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อให้สามารถจัดซื้อเครื่องบินตามสเปคที่ระบุไว้ปรากฏว่าคือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจได้ทำหนังสือขอยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบการก่อนหนี้ของประเทศพุทธศักราช 2528 ของบริษัทการบินไทยจำกัดเมื่อ 15 พฤศจิกายน 2547 เพื่อนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในขณะนั้นซึ่งเป็นเรื่องต่อเนื่องจากการที่ทางบริษัทการบินไทยมีโครงการจัดหาเครื่องบินตามแผนวิสาหกิจปี 2548 ถึง 2553 จำนวน 14 ลำ ในวงเงินลงทุนทั้งสิ้น 96,355 ล้านบาท นับเป็นการกรุยทางสำหรับแผนการจัดซื้อเครื่องบินของรัฐบาลในขณะนั้นจนเข้าสู่ขั้นตอนของการประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อการอนุมัติวันที่ 23 พฤศจิกายน 2547 จนเป็นที่มาของผลการสอบสวนบริษัทโรลส์รอยซ์ว่ามีการจ่ายสินบนให้กับบริษัทการบินไทยในครั้งที่ 3 นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากกรมที่ดินระบุว่าในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนายสุริยะได้เข้าไปซื้อที่ดินแปลงใหญ่ย่านบางนาตราดและถนนกิ่งแก้วรวมไปถึงสนามกอล์ฟวินมิลอีกด้วยเรื่องของสินบนข้ามชาติไม่ได้มีแต่การบินไทยเจ้าเดียวแต่ยังมีอีกหลายเรื่องเช่นกรณีที่เกิดขึ้นกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการไฟฟ้านครหลวงและภูมิภาคบริษัท TOT จำกัดรวมไปถึงหลักฐานที่สตง.มีอยู่ในขณะนี้ทำให้เชื่อว่าการทุจริตข้ามชาติจะต้องมีอีกหลายโครงการที่จะต้องติดตามตรวจสอบต่อไปงานนี้คนโกงต้องมีหนาวหนาวร้อนๆกันบ้างละ ทีมข่าวลึกทันใจรายงาน